เดี๋ยวบอกเชฟเพียวไข่เจียวไหมมื่อนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเห็นเฮ็ดจังล่ะเชฟวิน
กินมะขาม
อืมนั่นละไปครับไปครับ
เปียวเบิ่งนี่ตาลุให้เบิ่งงั้นงั้นงั้น
ว่าเป็นไรแล้วปะปะปะ
ได้แล้วปะ
เออเป็นไรแล้วเบิ่งแก้ว
นี่ครับ
เฮ็ดแก้วกินน้ำ
ครับ
อ๋อตัวกับแก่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 ใส่วะ
ไปแล้ว
กับแก่เสีย
ครับแอน
บ่โชว์แจวโชว์หยังเลยเนาะว่าไผเฮ็ดอิหยังสิโอ้
โอ้ผมผมเห็นผมเห็น
โอ้ เออเชฟเพียวเอ็ดครับนี่ครับเชฟเพียวเอ็ดครับนี่
เนี่ย ผมเห็นครับตากล้อง
อ๋อ
ตากล้อง
มึงก็บ่เล่นโอ้มึงก็บ่เล่นน้ำกูเนาะ
เอาตัว โอ้
เดี๋ยวเอาเกิบก่อนเอาเกิบก่อนเชฟ
เดินไปเด้เดินไป
แต่ว่าบ่ไปเจอกันอยู่โรงเรียนเลย
ครับเจอกันอยู่โรงเรียนเลย
เลย
แต่ประสบปัญหาครับมีห้างแตนครับ
เขาต้องจัดการออกวะ
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะ
ไว้เลย ไปไป
สายล่าห้างแตนอยู่แล้วเชฟนี่
เบิ่งแจมสวยแสนเบิ่ง
ในห้างแตนอยู่ไสเลย ใกล้ๆนี่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเฝ้า ครับเชฟ มาเบิ่งก่อนมาเบิ่งตากล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ซูมมัน
มาให้หน่อยตากล้อง
ใส่
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยมาใกล้ตะกล้อง
โอ้นี่ครับ
ไป มาถึง
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวเสร็จกล่องก่อน นี่ซอยบะขาม ขึ้นไปเด็ดลงมาเลยห้างแตนซื่อๆ เฮ้ยเฮ้ยแอนแอนแอน ตอนนี้เชฟกำลังเดือกเทศห้างแตนห่างก่อน เอาไม่เงี้ยวไหม
ไม่ให้เงี้ยดิให้เงี้ยแล้วให้เงี้ยแล้วเนี่ยตัวเนี่ยตัว ปล่อยเลยปล่อยเลยให้เงี้ยเราปล่อยเลย
ขึ้นเลยครับบัดนี้เชฟปฏิบัติงานแล้ว
ไอ้เปียวมันมากกว่านี่น่ะ
ใครมันอยู่กับผมใส่หนีวะ ร่างเมียนคอยเอาลงมา โอ้ยไปกินกินทั้งต้น
ผู้หนึ่งสอยผู้หนึ่งปีนอ๋อ
กินเลยกินไป แล้วเอาแต่น้ำจิ้มมันกินทั้งนั้น กันไอ้ปีนปีน เดี๋ยวพวกเป็นงานเลย
เอาละครับตอนนี้ โกวิน ขึ้นแล้วเชฟวินบินได้
มีตัวบินอยู่วิน ใส่
อะ ขึ้นไปแล้วตอนนี้ เดี๋ยว อู้ยานวะครับ
ก็อยากครับ
เอากล้องขึ้นไปแล้วบ่
มาครับ
เฮ็ดเฮียป่ะเนี่ย
แหมจ่อยเพียว
ถ่ายหน้าเจ้าของเด้อเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อน
เดี๋ยวมา การการ
ขึ้นไป
ตอนนี้กำลังขึ้นครับเบิ้ง ไปหาบักขามเด้บ่เพิ่นได้หยังเนี่ย
ครับครับครับได้ได้ครับหลายเลยครับ
โอ้ได้หลาย แตนแตนแตน
แต่ก่อนครับผมปีนบ่ได้
เป็นยัง
ต่อยมาเองเลย
เย่เอา
เห็นแต่หน้าลิตีนี่ เชฟวิน
ปีนบ่ได้
เย่มึงระวัง
ครับ เขาครับ อ่ะเยอะเลย เงียบเอาขึ้นไปขึ้นไป บัวบุกเอา เชฟเชฟเชฟ
เดี๋ยวนี่เชฟวินกำลังไปครับ ตอนนี้ครับ เชฟวินขึ้นไปสูงมากเบิ้งสูงมากครับสูงยี่ดีตอนนี้ ย่านว่า
อย่าครับ
ทำนี่ละ
เดี๋ยวเบิ้งเชฟเที่ยวอยู่โซดากันตอนนี้ ยังบ่พอยังบ่พอ นี่ครับเบิ้งหน่วยบักขามเด้อ อันนี้มันแตก
โอ้ย เอ้า
สบาย เนี่ยครับเบิ้งมะขามที่เขาได้มามาให้ ลงข้าวเดี๋ยวนึงเลยนี่ เรียบร้อย พร้อมแล้วพร้อมแล้วมากินมากิน
มาลงมาลงมาลงมา ไปล่าง
การการการให้ไม่ไปนี่
ลงมาลงมาลงมา ปกว่ะ ถ่ายแล้ว อ่ะ ตอนนี้เชฟขึ้นไปสูงมาก
ผมจะลงหน่อยเลยครับเชฟลงมาเชฟ ลงมา
พอแล้วเชฟบอกแล้ว
สามเกียร์ตัวนี้
ระวังต้นไม้หักเด้อเชฟ
โอ้นี่
เชฟโดดเลย
มีมีกรอบเอาหน่อยๆไปแล้วเอาหน่อยๆไปแล้ว
เชฟโดดเลยเชฟ
นี่มาวินกดหน่อยๆไปแล้ว
เชฟโดดเลย
เชฟวินบินได้อีหลีเด้อ เบิ่งครับต้นไม้นี่ความสูงก็บ่เท่าไรดอกลงมาแล้ว พุ่นสูงสุดพุ่น
โอ้ยแล้วก็เป็นดา เก็บเอาน้ำแม่มาขายดิดิ
ซื้อคลิปนี้มีซื้อคลิปว่าขึ้นบักขาม ลงมาได้แล้วมันหลายโพด
พอแล้วพอแล้ว
บ่อิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เราลงเลยสิ ครับผมลงไปเลย ลงเลยเด้อ
ลงได้ลงได้อยู่ เดี๋ยวมากินรถ
ถามแก อ๋อ เนี่ย ขามแก
เอาไปกินอยู่กองนั่นถนนน่ะ ไปเฮาผล
มึงไทยนี่ไปนี่
ผมลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บครับเก็บเพื่อนลงครับเห็นครับ